สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map Arsenal นะครับ
แบบ
แบบยิงปืนเช่นเคยนะครับทุกคน
ครับ
เองอยู่สีอะไรสีน้ำเงินเหรอไม่อยู่สีแดงก็ได้
อืม
เฮ้ย ปืนใครเนี่ย โอ้โหงั้นคือ โอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้หาศัตรูไม่เจอเลยทุกคน มันเจอแต่ว่ายิงไม่โดน เรียบร้อย ขอพักก่อน อ่ะทาง ตอนนี้ผมจะฆ่าได้กี่กันยังไม่รู้ อ้าว โลน้องโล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 ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
เดินเดินเดิน ได้ยินได้ยินได้ยิน
Хорошо, you got him.
ปืนอีกแล้ว ตอนนี้เอง ได้กี่แต้มแล้ว
สอง
12 12เหรอ พอไปครับทุกคน ไม่นะสีน้ำเงิน No way no ไอสีน้ำเงินชนะ เอาเป็น มาตรฐาน แมจิก ไม่ใช่แมจิก ถ้าเต้นสุดเฟี้ยว เอาไปครับทุกคน
อืม
คนเกี่ยวข้าวผมคนเกี่ยวข้าว
Kill them all. Make them suffer.
อ๋อ ขอครับทุกคน
Wow, you blew his brains out. Nice. Wow, you blew his brains out. Nice. Хорошо, you got it.
อ้าวแบบ อ้าว
Good shot. You got his head.
อืม ไอเติมแน่ๆ
Хорошо, you got it. Wow, you blew his brains out. Nice.
เนี่ยยังแล้วครับทุกคน โอ้ โอ้ว้าว
Good shot. You got his head.
ไอ้สองหมูว่า พวกไป
โอ้ ทำไมคนนี้โหดเกิน เออ โอ้ไม่นะ โอ้โอ้ โอ้ไม่อู้ว้า สีแดงแพ้ไม่นะ <coughs> ขอไปครับทุกคน เอา อันนี้สองทีม
ขอให้อยากได้ยอดวิวที่เยอะยอดติดตามที่เยอะ
มาไม่เลือกสีน้ำเงินนะน้อง
มีผมเลือกสีแดงบ้าง
Kill them all. Make them suffer. What's wrong with you?
แดงแดงแดง
Don't let him do that. Kill them all. Make them suffer.
แดงจงชนะ
Hey, you got him. Excellent.
คิวแดง
โอ้ไม่ โอ้ ยิงแบบไม่รู้ตัว โอ้
Good shot. You got his head.
แล้วห้าแล้วหรือ
โอ้ทุกคนดูเขาสิ ตอนนี้ผม โหลเดียวนี่ โอ้เล่นแบบไม่รู้ตัวทุกคน ไม่อยากเปิดร้านจริงเถอะ
ทำไมพี่ผม อยู่สีเดียวกันกับผมอ่ะ
อะ มาแบบไม่ได้บอกกล่าว
เนี่ย
ตอนนี้ผมจะแพ้ได้ไหมเนี่ยผมไม่อยากแพ้ทุกคน
ผมก็ไม่อยากแพ้ ไม่อยากแพ้กัน เฮ้ย
โอ้ยิงไม่ได้ อะไรเนี่ย งั้นเหรอ
Hey, you got him. Excellent.
เย้จินได้ชนะ
สีแดงชนะนะเย้
เอาไป เปลี่ยนสกินก่อน
Why'd you let that happen?
อันนี้ผมมีอยู่ 1,300 ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ซื้อบ้าง พอไปครับทุกคน พอกันครับโอ้ยได้ดาบ
น้ำเงินนะ
ว้าว
สีน้ำเงิน
โอเค ดูสี แดงดีกว่า
They are stupid to think they will win.
เฮ้ย
ตอนนี้ผมว่าผมเป็นผู้เล่นเก่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ เฮ้ยคนนี้ปูทุกคน ใช่ป่าวะพี่โปไหม ดูสิเขายกแก๊งมายิงกันเลย ต่อไปเราต้องยกแก๊งบ้าง ขอแดดชุ่มด้วยละคน มา3ศพด้วยโอ้โห
โอ้
เรียบร้อยฮะ
Nice headshot.
ไม่รู้ว่าโปรไหม มันอยู่ไหนกันหมด
Хорошо, you got him.
โอ้ no คนทำไมฝั่งนี้น้ำเงินเล่นเก่งจัง เรียบร้อย บอกว่าเริ่มไม่ใช่ละ
ว่าเริ่มใช่และสีแดง
สีน้ำเงินอะเริ่มไม่ใช่ละดูฝั่งเอกันไหม โอ้เกือบเก็บหมดแล้ว ร้อยฮะ <coughs>
Hey, you got him. Excellent.
ร้อยฮะ แตกหมด
อืม
ว้าว
เย้ น้ำมันจะน่าขาลอย
โอ้ยจะมาอวดเลยไอ้น้องเอ้ย จริงๆก็อยู่อีกฝั่งดี แล้วปล่อยให้คนที่เป็น MVP อ่ะมาอยู่ฝั่งพี่ดีน้อง
ไม่
แน่
มันอยู่สีน้ำเงินนะ
Finish them quickly.
เอาอยู่สีแดงแล้วกัน
สวยแล้วผมสวยแล้ว ผมสวยแล้ว
Wow, you blew his brains out. Nice.
ฮะ Oh my god. Oh my god.
Very good. One less level for him.
ยังมีเพื่อนเขามาเล่นด้วยนี่นะ
ใช่เรื่องแปลกนี้
เย้สีแดงชนะ ว้ายชนะได้อย่างขาดลอย
น่าขาดร้อยอะไร
ชนะได้อย่างขาดลอยว้ายชนะได้อย่างขาดลอย
ไปขาดร้อยไม่มี
เออเออ เออ ขออภัยนะครับทุกคน เอาสีแดง แดง
Finish them quickly.
ผมก็ไม่อยากพูดเยอะ โอ้โหเล่นกันแบบนี้ใครอยากชนะล่ะ
ไม่ ใครนำเนี่ย เอ็งนำเหรอฮะ
ไม่
ทุกคน ผมต้อง ทำให้ได้
แต่ว่าพี่ไม่ฆ่าผมหรอก
ผมตัวลอยอีกแล้ว
Хорошо, you got him.
โอ้ว้าว
ว้าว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 
จะพิสูจน์ เอาสูตรนั้นน้อง
ว้าวว้าว ใช่
Nice headshot. Good shot. You got his head.
อ๋อ เย้ สีแดงชนะ เออเย่เย่วู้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 
Why'd you let that happen?
อ่ะงั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ลืมกดไลค์กดแชร์และไหม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ขอตัวลาไปก่อน นะครับ